คลิปนี้นะคะสรุปดวงชะตาในช่วงเดือนสิงหาคมตลอดเดือนนะว่ามีจุดไหนดีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวมิถุนนะคะสำหรับท่านที่ทราบลัคนาราศีของตนเองและเป็นลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้นะคะขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนเข้ารับฟังคำทำนายนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับฟังเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่อง Hora59 นะคะ สำหรับเดือนสิงหาคมนะคะนับว่าเป็นเดือนที่มีการโคจรผิดปกติของดวงดาวหลายดวงนะคะหนึ่งในนั้นก็คือดาวประจำตัวของชาวมิถุนด้วยซึ่งก็คือดาวพุธนะคะดาวพุธจะเริ่มโคจรผิดปกตินะคะสิบเอ็ดสิงหาคมนะดังนั้นสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปถึงประมาณปลายเดือนนะคะเป็นจังหวะที่เรื่องของดาวพุธนะก็คือตัวแทนเรื่องของตัวตนนะคะเรื่องของครอบครัวสินทรัพย์รวมไปถึงเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารการเจรจาการนัดหมายต่างๆก็มีการถอยองศาด้วยนะคะมีเหตุให้เรื่องของการงานนะก็มีจังหวะปะปนเรื่องการรอคอยนะคะมีอุปสรรคหรือความล่าช้าเกิดขึ้นจากเรื่องการรอคอยคำตอบการอนุมัติการนัดหมายหรือว่าการพิจารณาต่างๆนะก็ใช้เวลานะในช่วงสิงหาคมนะคะอย่างไรก็ดีนะคะดาวการงานของชาวมิถุนยังคงเดินหน้าอยู่ในภพลาภผลนะถึงประมาณสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะเรื่องงานก็ยังเดินหน้าคืบหน้าอยู่นะแต่ก็ปะปนไปด้วยเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องของการรอคอยรวมไปถึงเรื่องของการยื่นเรื่องเอกสารต่างๆช่วงเวลานี้นะคะก็อาจจะมีการรอคอยกระบวนการเรื่องของการนัดหมายต่างๆมีความเลทเลื่อนคลาดเคลื่อนได้สำหรับดาวศุกร์นะคะมีการโคจรผิดปกติด้วยก็ส่งผลเรื่องของการลงทุนนะเรื่องของผลกำไรช่วงนี้นะคะก็อาจจะถอยๆลงนะมีจังหวะที่จะต้องได้รับเงินมาแล้วจ่ายออกไปนะหักนู่นหักนี่หลายอย่างนะคะรวมทั้งดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปุตตะก็คือเรื่องของบุตรบริวารนะการดีลงานประสานงานกับคนต่างวัยหรือคนอายุน้อยหรือมีการเกื้อกูลกันทางการงานหรือชีวิตต่างๆเนี่ยก็มีการถอยองศาด้วยนะคะ การงานในแบบทางไกลต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้อาจจะมีลักษณะชะลอตัวได้นะคะเนื่องจากดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเขาถอยองศานะก็ส่งผลให้เป็นจังหวะเวลาเป็นช่วงซีซั่นหรือเป็นช่วงจังหวะที่เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็ดำเนินไปอย่างช้าๆนะคะสำหรับดาวศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศก็คือเรื่องหนี้สินเรื่องภาระเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อถอยหลังส่วนดีสำหรับชาวมิถุนก็คือเรื่องของการทำงานการแก้ไขปัญหาก็อยู่ในสภาวะปัญหาเก่าๆเดิมๆแก้ไขได้นะสำหรับดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะเป็นดาวที่ถ้าเขาเดินสม่ำเสมอดีด้วยกันทั้งสองดวงเนี่ยจะส่งผลเรื่องค้าขายมันก็คล่องตัวติดต่อมันก็จะดีนะคะในขณะเดียวกันเมื่อถอยองศาพร้อมๆกันเนี่ยก็มักจะส่งผลเรื่องของการ ค้าขายเนี่ยก็ต้องเหนื่อยเป็นพิเศษนะงัดโปรโมชั่นขึ้นมาหรือว่าจะหยิบจับทำอะไรช่วงนี้ให้งอกเงยก็ถือว่าต้องลงทุนลงแรงมากกว่าเดิมนะคะ สำหรับความโดดเด่นของชาวมิถุนนะก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็คือ สิบแปด สิงหาคมนะคะ มีจังหวะดวงดาวย้ายสองดวงนะ ดังนั้นมีความขยับเคลื่อนไหวของดวงดาวที่มีกำลังมาตรฐานดีขึ้นนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะ ก็คือก่อเกิดเรื่องของความมั่นคงจากหมู่เพื่อนหรือแวดวงต่างๆ มิตรสหายให้ความเกื้อหนุนดีขึ้นนะคะ ความเป็นเกษตรก็คืออยู่กับกลุ่มนี้หรือช่วงเวลานี้นะคะเข้าสังคมใดสังคมหนึ่งแล้วก่อเกิดเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ บางคนมีเรื่องการเงินการลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้องคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะคะ อาจมีเรื่องของความคลุกคลีอยู่กับเรื่องอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนหลายส่วนหลายฝ่ายในช่วงเวลานี้ได้นะคะ ดาวอาทิตย์จะไปเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์นะคะ ซึ่งอยู่ในภพเรือนสุภะ มีเกณฑ์ที่คุณก็จะได้เรื่องความเป็นคู่ธาตุเนี่ยเกิดขึ้นจากเรื่องพวกพ้องนะคะ เรื่องการได้ประโยชน์จาก connection ต่างๆ มีลักษณะการใช้จ่ายเงินนะเกี่ยวข้องกับเรื่องสังคมสาธารณะหรือการจ่ายเงินไปเพื่อต่างตอบแทนในขณะเดียวกันนะคุณก็ได้รับผลประโยชน์จากเรื่องของหมู่เพื่อนสังคมเนี่ยมาเกื้อหนุนนะคะ ดาวอังคารนะคะก็ย้าย สิบแปด สิงหาคมเหมือนกันส่งผลเรื่องลาภผลเดือนนี้ก็เป็นมหาจักรนะคะ มหาจักรก็คือเหน็ดเหนื่อยโลดโผนไม่ธรรมดา ดาวอังคารจะไปเล็งเรือนการงานนะคะ ดังนั้นชาวมิถุนก็อาจจะมีเรื่องงานการนะไปเกี่ยวข้องกับแวดวงยานพาหนะได้นะคะ หรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์อาจจะคึกคักขึ้นมานะคะ ใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ แต่คุณก็อาจจะมีเรื่องความเกี่ยวข้องเชิงว่าไปจัดแจงจัดการนะคะ เรื่องมรดกเรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะรถยนต์บ้านช่องนะคะ ไปเกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้เกิดผลประโยชน์นะ หรือว่าไปซ่อมแซมแก้ไขใช้เงินนะ หรือช่วงเวลานี้จะซื้อสินทรัพย์ธุรกรรมต่างๆ ก็ถือว่าเป็นจังหวะตามดวงดาวนะ ซึ่งความเป็นมหาจักรก็คือลาภผลกว่าจะได้นะ ก็ต้องลงทุนลงแรงนะคะ มีความเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว แต่อย่างไรก็ดีนะ เมื่อดาวพุธเดินหน้าดีขึ้นประมาณสิ้นเดือนนะคะ การติดต่อสื่อสารมันก็ดีขึ้นราบรื่นขึ้น นอกจากนี้นะคะดาวศุกร์ก็จะดีขึ้นตอนสิ้นเดือนด้วยเหมือนกัน เนื่องจากเป็นราชาโชคนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป ดาวศุกร์จะถอยกลับมาเป็นราชาโชคนะ แล้วก็อยู่ในเรือนการเงินด้วยนะ ซึ่งสิ้นเดือนไปแล้วนะคะ ชาวมิถุนมีโชคลาภทางการเงินนะ ก็คือหยิบจับผลกำไรได้มากขึ้นนะ เรื่องการลงทุนเนี่ยมีจังหวะได้เงินนะ รวมไปถึงมีโชคมีลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องคนต่างวัยคนอายุน้อยกลับเข้ามาในเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์นะคะโปรเจกต์โครงการใหม่ๆที่ริเริ่มทำหรือกำลังจะทำอะไรที่ให้งอกเงยก็เริ่มดีขึ้นนะ ก็คือสิ้นเดือนไปแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยครึ่งเดือนหลังก็จะมีความคึกคัก แล้วก็มีทิศทางดีกว่าครึ่งเดือนแรกนะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพนะชาวมิถุนก็ต้องเน้นย้ำเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเมื่อมีการโคจรผิดปกติเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็จะมีลักษณะอาการของการเวียนหัวได้ บางคนบ้านหมุนก็มีนะ หรือว่าช่วงเวลานี้มีความมึนงงหลงลืมสับสนในเรื่องของข้อมูลข่าวสารการติดต่อเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ เป็นจังหวะเดือนสิงหาคมเนี่ยตลอดทั้งเดือนที่ชาวมิถุนก็ระมัดระวังเรื่องหลงลืมเรื่องนัดหมายผิดพลาดเรื่องของตัวเลขคลาดเคลื่อนลักษณะนี้นะคะสำหรับใน ช่วงนี้นะเรียกว่าเป็นจังหวะที่ก่อนวันที่สิบแปดนะคะดาวอังคารเนี่ยกับเสาร์เขาจะเป็นจังหวะเล็งกันนะซึ่งกินระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะที่เป็นลักษณะอุปสรรคเป็นลักษณะของความเหนื่อยความยากการแก้ไขปัญหานะคะบางครั้งก่อเกิดเรื่องของการหยุดชะงักการเปลี่ยนแปลงได้อันเนื่องมาจากเรื่องของดาวคู่ศัตรูนี้นะคะก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันในหลังวันที่สิบแปดสิงหาคมนะคะชาวมิถุนนะคะมีแนวโน้มเรื่องการเดินทางบ่อยขึ้นนะในหลังวันที่สิบแปดสิงหาคมนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับระยะทางการเดินทางการมีแผนจะเดินทางไกลต่างประเทศนะคะเป็นจังหวะที่พอดวงดาวเริ่มส่งกำลังดีๆให้ถึงกันก็ก่อเกิดเรื่องของความเคลื่อนไหวการขยับก้าวหน้าในเรื่องแผนการต่างๆที่ตั้งใจนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้นะคะสำหรับชาวมิถุนนะสำหรับภาพรวมเดือนสิงหาคมนะคะพบกันได้ใหม่กับแง่มุมต่างๆของดวงดาวของชาวมิถุนในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ